สวัสดีค่ะ เจอกับครูชินะอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ ซึ่ง เจอกับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์จากเพื่อนๆด้วยนะคะ คุณครูเคยสงสัยบ้างไหมคะ ว่าสิ่งที่คุณครูได้รับหลายๆอย่างอะค่ะ มันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ในส่วนที่เรื่องดีๆก็ดีไปนะคะ แต่ถ้าในส่วนที่เรื่องไม่ดีที่คุณครูได้รับ ได้ประสบพบเจอค่ะทุกอย่างมันก็ต้องมีสาเหตุและมีที่มาทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่อะค่ะ จะสงสัยว่าทำไมสิ่งที่เราเจอมันถึงเจอเรื่องที่ไม่ดี ทั้งๆที่เราก็เป็นคนดีนะคะ ทุกคนนะคะ โดยมนุษย์โดยธรรมชาติจะเข้าข้างตัวเองนะคะ ว่าเราเป็นคนดี ดีมากพอที่สมควรจะได้รับเรื่องดีๆนะคะ ซึ่งบางอย่างเราอาจจะมองตัวเราไม่เห็นด้วยซ้ำนะคะคุณครูท่านใดที่เจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีในชีวิตนะคะ มันมีเหตุที่ทำให้เกิดแบบนั้น ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทั้งดีและไม่ดี เพราะตัวเราทั้งสิ้นนะคะ คุณครูที่เจอเรื่องราวไม่ดีในชีวิต แก้ง่ายๆ แค่รู้ว่าเหตุมันเกิดจากตัวเรา ทำอะไรออกไปแล้วสิ่งนั้นเราจะได้กลับมันมาในรูปแบบเดิมๆที่เราทำออกไป โดยเฉพาะเราทำอะไรออกไปกับเด็ก เราให้อะไรออกไปกับเด็ก เราสอนอะไรให้กับเด็กนะคะ เราจะได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมานะคะ มีเคสตัวอย่างจากคุณครูท่านหนึ่งนะคะ ท่านเคยสงสัยว่า ทำไม ท่าน จึงได้รับวิธีการปฏิบัติต่อตัวท่านเองสองมาตรฐานจากหัวหน้างานนะคะ เช่น มีครูสองท่านทำผิดเหมือนกัน คุณครูท่านหนึ่งไม่ได้โดนดุไม่ได้โดนว่า ไม่ได้โดนอะไรเลย เหมือนแทบจะหัวหน้างานแทบจะไม่เห็นเลยว่าคุณครูอีกท่านหนึ่งทำผิดนะคะ แต่อีกท่านหนึ่งทำผิดเหมือนกัน ก็ผิดไม่ใช่ร้ายแรง แต่โดน โดนดุ โดนด่า โดนว่า โดนประณาม มันโดนหลายๆอย่าง ซ้ำๆ ซ้ำๆ นะคะ สองกรณีนี้ทำผิดเหมือนกัน แต่ feedback ที่ได้กลับมาจากหัวหน้างาน จากเพื่อนร่วมงาน มันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย นี่คือการปฏิบัติสองมาตรฐานจาก จาก จากหัวหน้างานหรือจากเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานผิดไหม คุณชินะบอกว่าไม่ผิด หัวหน้างานผิดไหม บอกได้เลยว่าไม่ผิด เพราะฉะนั้น ใครคือคนผิด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งดีและไม่ดี มันมาจากตัวเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตัวเรานี่แหละค่ะ เป็นคนผิด แล้วก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุเลย หันมาดูตัวเอง คุณทำอะไรออกไปกับเด็ก คุณสองมาตรฐานออกไปกับเด็กไหม คุณสองมาตรฐานออกไปกับเพื่อนร่วมงานไหม คุณใช้อะไรไปกับเด็กทั้งต่อหน้าและลับหลัง คุณสองมาตรฐานกับผู้ปกครองไหม ผู้ปกครองที่รวยรวยคุณดูแลอย่างดี เพราะเขามีของกำนันมาให้คุณใช่ไหมคะ และผู้ปกครองที่เด็กที่ครอบครัวหย่าร้าง ผู้ปกครองไม่ได้ดูแลเต็มที่มาก็เด็กแต่งตัวไม่เรียบร้อย คุณก็อาจจะดูแลแบบไม่ค่อยดีกับเด็กคนนั้น เพราะผู้ปกครองอาจจะไม่ติดตามผลการเรียนของเด็กคนนั้น ซึ่งแน่นอนนะคะ คุณอาจจะปล่อยปละละเลย และคุณก็ไปดูแลกับเด็กบางกลุ่มที่ผู้ปกครองจะสอบถามพฤติกรรมมาบ่อย ที่ผู้ปกครองเอาของกำนันมาให้คุณบ่อยนะคะ เมื่อเจอต้นเหตุ มันก็อยู่ที่ตัวคุณทั้งนั้นเลย จริงไหมคะ หันไปดูตัวเองว่าคุณสองมาตรฐานกับเด็กหรือเปล่า คุณสองมาตรฐานในการใช้ชีวิตที่คุณที่คุณทำออกไปหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นคลื่นพลังงานเดียวกัน ที่คุณจะได้รับกลับมาจากหัวหน้างานของคุณเช่นกันนะคะ ปรับนิดเดียวค่ะ กลับมาดูตัวเองแล้วก็ปรับที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นคงจะไม่ต้องบอกว่าคุณครูจะต้องปรับอะไรนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ไม่ว่าสิ่งดีหรือไม่ดีที่คุณครูได้รับ เพราะคุณครูทำมันด้วยตัวเองทั้งสิ้นนะคะ ขอให้คุณครูทุกท่านโชคดี แล้วก็เจอในสิ่งที่คุณครูเจออยู่ในตอนนี้แก้มันซะ แน่นอนคุณครูจะได้รับสิ่งดีๆ แล้วก็ประโยชน์มากมายจากตัวคุณครูเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนนะคะ